สวัสดีครับท่านผู้ชมมาพบกับผมนุ่มนิ่มรีวิวอีกเช่นเคยนะครับ และนี่นะครับเป็นเจ้าตัว Ford Ranger Wildtrak นะครับเป็นกระบะสี่ประตูรุ่น top ของเจ้าตัว Ford Ranger นะครับบอกเลยนะครับว่าตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับพิเศษมากๆ เป็นตัวใหม่ของทาง Ford นะครับที่ใส่เกียร์ธรรมดาสำหรับรุ่น top สุดของตัว Ranger นั่นเองนะครับคันนี้นะครับก็มาพร้อมกับชุดแต่งที่ลูกค้าเลือกเองนะครับลูกค้าก็ได้ดูจากรีวิวนะครับแล้วก็ติดต่อเข้ามาอยากได้ชุดแต่งแบบนี้ แต่อยากได้ของหลายๆคันเอามารวมกันนั่นเองครับเพื่อที่จะให้มันออกแบบในแบบของตัวเองนั่นเองครับมาดูกันนะครับว่าคันนี้นุ่มแต่งอะไรให้กับลูกค้าและก็ลูกค้าเลือกอะไรบ้างนะครับมาชมกันเลยครับ ตัวสกู๊ปหน้านะครับจะเห็นได้ว่าหลายๆท่านนะครับก็ได้เลือกติดตั้งตัวสกู๊ปหน้าทรงฟิตนี้นะครับตัวสกู๊ปหน้าทรงฟิตนะครับก็มีให้ลูกค้าเลือกนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวสัญลักษณ์ข้างหน้าที่มีเอกลักษณ์ของรูปแรดหรือลูกค้าก็สามารถเลือกเป็นรูปม้าได้นะครับตัวสัญลักษณ์นี้นะครับก็สามารถที่จะเลือกเป็นสีแดงได้เช่นเดียวกันหรือจะเป็นสีดำหรือเป็นสีเดียวกับตัวรถก็ได้เหมือนกันนะครับ ถัดลงมานะครับกระจังหน้าเป็นกระจังหน้า ฟอร์ด ขนาดใหญ่บอกเลยนะครับว่าตัวกระจังหน้านี้เป็นชุดพิเศษนะครับเป็นชุด F หนึ่งร้อยห้าสิบ Spider ที่มาพร้อมกับชุดกันชนด้านหน้านะครับตัวชุดกันชนด้านหน้านี้นะครับเป็นชุดกันชนด้านหน้าขนาดใหญ่นะครับและก็จับคู่กับนี่ครับตัวกระจังหน้าขนาดใหญ่ ที่มีตัวหนังสือ ฟอร์ด นะครับและก็ มีกระจังหน้าที่เป็นรูปตะข่ายนะครับตัวนี้ยังช่วยป้องกันรอย หินนะครับที่เวลาหินกระเด็นนะครับป้องกันไม่ให้หินไปสร้างความเสียหายให้กับ ชิ้นส่วนภายในนะครับที่เป็น ชุดระบายความร้อนนะครับ ตัวเซ็นเซอร์นะครับก็ได้ทำการย้ายจากเซ็นเซอร์เดิมมาอยู่เซ็นเซอร์หน้านะครับให้ลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับพร้อมกับไฟตัดหมอกอีกด้วยนะครับในตัวชุดกันชนด้านหน้า F หนึ่งร้อยห้าสิบ Spider นี้นะครับก็ได้ติดตั้งตัวไฟ Daylight นะครับที่เป็นสัญลักษณ์รูปตัว C เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของเจ้าตัวชุด F หนึ่งร้อยห้าสิบ Spider นั่นเองนะครับมาดูในส่วนของด้านข้างกันบ้างดีกว่านะครับ ตัวด้านข้างนี้นะครับชุด ที่เป็นชุดคิ้วนะครับลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับว่าจะเลือกติดตั้งแบบไหนนะครับแบบที่คุณลูกค้าเลือกมาให้นุ่มนะครับก็จะเป็นแบบดำด้านที่ไม่มีหมุดนะครับ ถัดมาด้านล่างนะครับ ด้านล่างนี้นะครับก็ได้ใช้เป็นแม็กอัลลอยขนาด สิบหก นิ้วนะครับ จับคู่กับยาง bf นะครับ เป็นยางที่ลูกค้าเลือกนะครับ แม็กนะครับ เป็นแม็กที่ลูกค้าเลือกเลยนะครับ เป็นลายหยดน้ำนะครับ ตัวนี้นะครับยางที่ใช้นะครับเป็นยางแบบ all terrain เลยนะครับ สามารถวิ่งได้ทุกสภาพพื้นผิวถนนนะครับ หน้ายางที่ใช้นะครับเป็นแบบ สองหกห้าทับเจ็ดสิบห้า อาร์ สิบหก นั่นเองนะครับ สวยมากเลยนะครับ ตัวนี้เป็นแบบ All Terrain เค ศูนย์สอง นะครับ ของทาง bf ของเราเลยนะครับ ถัดมาด้านข้างของประตูนะครับ ตัวประตูมือจับนะครับ จุดที่ใช้งานเป็นประจำนะครับ มักจะเกิดรอยขนแมวต่างๆ ในชีวิตประจำวันของเรา ตัวนี้นะครับนุ่มก็ได้ติดตั้งเป็นชุดเบ้ามือจับที่เป็นสีดำด้าน เนื่องจากที่ติดสีดำด้านเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ ถ้าเกิดติดตั้งเป็นตัวสีดำเงานะครับ มันมักจะเกิดรอยได้ง่ายนะครับ อาจจะเป็นเห็นรอยขนแมวชัด ในส่วนของผิวสีดำด้านนี้นะครับ เป็นผิวขรุขระนะครับ มักจะเกิดรอยยากกว่านะครับ แล้วก็เป็นรอยได้ยากนั่นเองครับ ทำให้ไม่เห็นรอยชัดเจน แล้วก็ตัวนี้นะครับ สามารถที่จะถอดเปลี่ยนได้ง่าย เหมือนกับที่ลูกค้าติดฟิล์มโทรศัพท์นั่นเองครับ ถ้าเกิดเป็นรอยเราก็ถอดแกะเปลี่ยนได้เลยนะครับ แล้วก็มีค่า maintenance ที่ถูกมากนะครับ ติดให้ทุกจุดของประตูเลยนะครับ ตัว Ranger Wildtrak นี้นะครับ เป็นรุ่น top ของตัวกระบะนะครับ ก็จะมีตัวราวหลังคา ตัวราวหลังคานี้นะครับ มันติดตั้งมาจากโรงงานเลยนะครับ ตัวนี้สามารถที่จะรองรับการบรรทุกบนหลังคาได้นะครับ แต่ก็ไม่แนะนำให้บรรทุกที่น้ำหนักหนักหนักเกินไปนะครับ ตัวราวหลังคานี้ทำการเจาะยึดมาจากโรงงาน ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ว่าจะเกิดการน้ำซึมหรือว่ามีน้ำซึมเข้าไปในห้องโดยสารนะครับ ของเรานะครับ มีเคลมให้จากโรงงานเลยนะครับ ถัดมาที่ตัวด้านหลังท้ายกระบะนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นชุด sport bar นะครับ เป็นชุด sport bar ที่ถูกออกแบบมาให้เกิดการลู่ลมเป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็พิเศษสุดสำหรับเจ้าตัว Wildtrak นะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์สีตัวนี้ครับ เป็นสีส้มตัดกับสีดำสองแถบนั่นเองนะครับ ลากยาวมาถึงท้ายกระบะนะครับ ตัว รถของเรานะครับ ลูกค้าก็ได้เลือกติดตั้งสติกเกอร์เป็นลายโคนอีกด้วย ตัวสติกเกอร์นี้นะครับ นุ่มก็มีให้ลูกค้าเลือกหลายแบบนะครับ ก็ลูกค้าเลือกมาเลยครับ ชอบแบบไหนก็เลือกได้เลย หรืออยากจะมีสติกเกอร์เป็นของตัวเองนะครับ ก็สามารถดีไซน์ได้นะครับ ตัวมาดูในส่วนของตัวไฟท้ายกันบ้างครับ ไฟท้ายของเราเป็นไฟท้ายขนาดใหญ่ครับ ตัวนี้นุ่มได้ทำการถอดเปลี่ยนทั้งโคมนะครับ โคมเดิมนะครับ ก็ได้ทำการ turn หรือถ้าลูกค้าต้องการจะนำโคมเดิมกลับนะครับ ก็สามารถที่จะซื้อได้นะครับ หรือจะ turn ก็ได้ ถ้า turn ก็จะประหยัดหน่อยนะครับ แต่ถ้าซื้อกลับก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นนิดหน่อยนะครับ ตัวนี้นะครับลูกค้า turn นะครับ ตัวโคมไฟด้านท้ายนะครับ เป็นชุดโคมไฟแบบรมดำนะครับ ไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี ทั้งชุดเลยนะครับ และก็มาพร้อมกับไฟนะครับ ไฟเบรกที่สามารถวิ่งได้นั่นเองครับ เป็นตัวใหม่นะครับของชุดแต่ง Ford นะครับ Ford ของเรานะครับมีทางซัพพลายเออร์ที่มาติดต่อสำหรับ มีชุดแต่งให้ลูกค้าได้เลือกมากมาย แล้วก็มีชุดแต่งเยอะแยะนะครับ ลูกค้าสามารถที่จะเลือกได้นะครับ เห็นไหมครับ เวลาที่เราแตะเบรกนะก็จะมีไฟขึ้นนะครับ อันนี้เวลาเข้าโหมดกลางคืนนะครับ ก็จะเป็นไฟหรี่นะครับ เป็นรูปเส้นสายรูปตัว C นะครับ เส้นสายสวยงามนะครับ เวลาที่แตะเบรกนะครับ ตัว แอล อี ดี นี้บอกได้เลยนะครับ สวยงามมากๆนะครับ แล้วก็ให้แสงสว่างที่ชัดเจนมากด้วย ได้มองได้ชัดถึงสภาพถนนตอนกลางวันและตอนกลางคืนนั่นเองครับ ตัว Wildtrak ของเรานะครับ ก็ตัวกระบะท้ายสามารถที่จะล็อกได้นะครับ ลูกค้าสามารถที่จะเลือกติดตั้งออปชันเพิ่มนะครับ เป็น power roller lift นะครับ จะเป็นฝาท้ายปิดกระบะได้นะครับ หรืออีกรุ่นหนึ่งของเราก็จะมีตัวฝาท้ายไฟฟ้าเลือกมาจากติดตั้งมาจากโรงงาน หรือถ้าเกิดคุณลูกค้าไม่ชอบที่ติดตั้งมาจากโรงงาน ก็สามารถเลือกติดตั้งเพิ่มเป็นออปชันเสริมได้อีกด้วยนะครับ ชุดฝาท้ายนะครับ มีชุดฝาท้ายผ่อนแรงมาให้จากโรงงานทำให้การเปิดปิดฝาท้ายนั้นน้ำหนักเบามากนะครับ สามารถที่จะเปิดปิดมือเดียวได้นะครับ ที่สำคัญคือฝาท้ายของเราแข็งแรง และก็ปลอดภัยมากนะครับทำให้อายุการใช้งานของฝาท้ายนะครับ สามารถใช้ได้เดิม เดิมๆเนี่ยคือใช้ได้นานมากๆเลย แล้วก็ตัวกันชนท้ายเดิมนะครับ ก็ได้ติดเซ็นเซอร์ถอยจอดมาให้ถึง สี่ จุดนะครับ และก็ยังมีกล้องมองหลังนะครับ พร้อมโลโก้ Ford นะครับ ตัวกล้องมองหลังนี้นะครับ เป็นกล้องมองหลังแบบเลนส์วายนะครับ ตัวเลนส์ของเรานะครับ ทนทานนะครับ เป็นกระจกชนิดพิเศษนะครับ นอกจากจะป้องกันรอยขูดขีด และก็ทนความร้อนได้เป็นอย่างดี สามารถลูกค้าสามารถใช้ได้เป็น สิบ สิบ ปีเลยนะครับ แล้วก็มีค่า maintenance ที่ถูกมากถ้าเกิดความเสียหาย อย่างเช่นการชนจากด้านท้ายนั่นเอง ก็เปลี่ยนได้ในราคาที่ไม่สูงมากนะครับทำให้ลูกค้าประหยัดได้นะครับ มั่นใจในผลิตภัณฑ์ Ford ของเราได้นะครับ ตัว Ford ของเรานะครับ เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรทุกรุ่นนะครับ รับประกันเครื่องระบบระบบเครื่องระบบส่งกำลังให้ลูกค้าถึง สิบ ปีทำให้ลูกค้ามั่นใจได้เลยครับว่ารถยนต์ Ford ของเราสามารถใช้งานได้ยาวๆแน่นอนครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับเจ้าตัว Ford Ranger Wildtrak กระบะสี่ประตูเกียร์ออโต้อ่าขอโทษทีนะครับ คันนี้เป็นแมนนวลนะครับ เกียร์ธรรมดาของเรานะครับ คันนี้เป็นตัวใหม่เลยนะครับสำหรับ Ford ที่ทำเกียร์ธรรมดาสำหรับเจ้าตัวรุ่น Wildtrak นะครับ เพื่อตอบโจทย์สำหรับกลุ่มลูกค้าที่ต้องการที่จะชอบการเปลี่ยนเกียร์ในแบบของตัวเองชอบกับชอบขับแบบ ในโหมด sport นะครับ ก็ยังมีให้ลูกค้าได้เลือกใช้นะครับ บางทีการใช้ออโต้อาจจะไม่สะใจนะครับ ถ้า manual นี่ลากรอบได้แบบสุดๆเลยนะครับ เวลาที่ลูกค้าเอาไปใช้แบบออฟโรดนะครับ ตัวระบบ Ford ของเราถึงจะเป็นรถขับสองนะครับ แต่ก็ยังใส่ option ความปลอดภัยมาให้คุณลูกค้าแบบจัดเต็มมากเลยนะครับ สามารถที่จะเอาไปใช้ในพื้นที่ออฟโรดได้ อย่างเช่นการลื่นไถลอย่างเงี้ย Ford ก็ได้ติดตั้งระบบ traction control มาให้นะครับ เป็นระบบที่ช่วยปิดการลื่นไถลเวลาที่ลูกค้าเอาไปติดหล่มนะครับ ตัว traction control มักจะเหยียบเบรกให้อัตโนมัตินะครับ ตัวนี้นะครับก็สามารถที่จะปิดการทำงานของ traction control เพื่อที่จะ burn ยางหรือ drift ได้สุดๆเลยนะครับ ที่สำคัญนะครับ Ford ของเรานะครับ ไม่ใช่แค่แต่งออฟโรดอย่างเดียว เอาใจสายซิ่งด้วยนะครับ ก็สามารถที่จะเอาไปโมแต่งซิ่งได้อีกด้วยนะครับ เครื่องของเราเป็นเครื่อง สองพัน นะครับ บางท่านนะครับเอาไปทำซิ่งนะครับ บอกเลยนะครับว่าสุดมากจริงๆนะครับ อาจจะยังไม่เห็นลูกค้าก็ลอง search ดูได้นะครับโหฟอร์ดของเราแต่งซิ่งเยอะมากเหมือนกันนะครับ ไม่ต่างกับออฟโรดเลยนะครับสำหรับลูกค้าที่ว่า เอ๊ะฟอร์ดแต่งแต่ซิ่งอย่างเดียวเหรอครับ ของเรา ออฟโรดก็ได้ซิ่งก็ได้จับคู่กันมานะครับ ขึ้นเอาง่ายๆครับ ของเราตามนิยาย Ford Lift The Ranger Light นั่นเองครับ ของเราแต่ก่อนเป็นเกิดมาแกร่งแต่ทุกวันนี้ Ford ของเราได้พัฒนาเพื่อที่จะเอาใจคนใช้ Ford ทุกประเภทนั่นเองครับ คุณผู้หญิงก็ใช้ได้ คุณผู้ชายก็ใช้ได้นะครับ ใช้ได้ทุกสภาพถนน ไม่ว่าจะเป็นการใช้ในเมืองหรือนอกเมือง และการใช้งานแบบออฟโรดนั่นเองครับ ไปได้ทุกที่ครับกับ Ford มั่นใจได้ของเรานะครับ ยังมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินของ Ford ให้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนั่นเองครับ ก็ฟรีทั้งค่าน้ำมัน สิบห้า ลิตรต่อปี แล้วก็ฟรีรถยก แล้วก็ที่สำคัญเรามี call center ให้นะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คอยให้คำปรึกษาของคุณลูกค้าเวลาเกิดอุบัติเหตุนะครับ ตัวรถของเราเป็นฉลาดนะครับ ก็คือจะมีเทคโนโลยีทุกจุดของตัวรถนะครับทำการแจ้งเตือนก่อนเกิดความเสียหาย อย่างเช่นแม้กระทั่งตัวน้ำฉีดกระจกนะครับ ถ้าเกิดตัวน้ำฉีดกระจกต่ำกว่าระดับมาตรฐานหรือไม่เสี่ยงต่อการหมดในอนาคตนะครับ ตัวรถยนต์ Ford ของเรานะครับ ก็แจ้งเตือนแม้กระทั่งตัวฉีดกระจกนั่นเองนะครับ และก็มีเซ็นเซอร์ในห้องเครื่องต่างๆนะครับทำให้คุณลูกค้าง่ายต่อการใช้งานและก็ maintenance นั่นเองครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ถ้าเกิดลูกค้าท่านไหนชอบการแต่งสไตล์นี้นะครับ ก็ สั่งได้นะครับ หรืออยากจะเอาไปแต่งตัวรุ่นอื่นได้นะครับ ไม่ใช่ว่าจะแต่งได้เฉพาะตัว Wildtrak อาจจะไปแต่งกับตัว xl Plus xlt ลูกค้าก็สามารถแต่งได้นะครับ หรืออยากจะแต่งเพิ่มเติมนอกจากนี้ลูกค้าก็แต่งได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับวันนี้นุ่มขออนุญาตจบการรีวิวก่อนนะครับ อยากจะดูรูปถ่ายเต็มๆนะครับ ก็เข้าไปดูที่เพจรถใหม่ป้ายแดงโปรโมชั่นโดนใจนะครับ นุ่มจะทิ้งลิงก์ photobook ไว้ด้านล่างคลิปนี้นะครับ กดตามลิงก์นะครับ ก็จะไปเป็นอัลบั้มเลย ลูกค้าก็เข้าไปชมรูปถ่ายแบบเต็มๆในอัลบั้มได้นะครับ สำหรับวันนี้นุ่มขออนุญาตจบการรีวิวก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดแจ้งเตือนกระดิ่งให้นุ่มนิ่มด้วยนะครับ ถ้าเกิดท่านไหนที่ยังไม่ได้กดติดตาม รบกวนฝากกดติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการติดตามคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ